บิ๊กแมตช์ในคืนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดสนามที่เซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของอาร์เซนอลคืนวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลาเที่ยงคืนครึ่ง 2 ทีมโซนบนที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสุดมันอยู่ในตอนนี้ แม้ว่าคะแนนของพวกเขาจะห่างกันอยู่พอสมควร แต่ว่าความตึงในนัดนี้นั้น บอกเลยว่าสูสีคู่คี่กันอย่างแน่นอน เจ้าบ้านนิวคาสเซิลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนน แข่ง 10 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิง 26 เสีย 11 ผลต่างประตูได้เสียบวก 15 และมี 17 คะแนนห่างจากอาร์เซนอลอยู่ 7 แต้ม ยังพอมองเห็นขอบกางเกงในกันได้อยู่ในระยะนี้ ผลงานไม่นิ่งเสียนิวเลยกลิ้งมากองในอันดับที่ 6 แต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ดูทรงดีมีอนาคตอีกหนึ่งทีม ที่มีโอกาสติด top four ในฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะยากขึ้นกว่าเดิมมากก็ตามที ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลผลงานก็ดุดันต่อเนื่องมาจากฤดูกาลก่อน ปัจจุบันไอ้ปืนโตอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนน แข่ง 10 ชนะ 7 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครในลีกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มา ยิง 23 เสีย 8 ผลต่างประตูได้เสียบวก 15 มี 24 คะแนนเท่ากันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ประตูที่ยิงได้มีมากกว่า 1 ลูกเท่านั้นเอง ตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอันดับ 1 อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์สอยู่ 2 คะแนน การไล่ตามให้ทันนั้นก็ยังมีโอกาสสุดๆ หากไม่สะดุดในนัดนี้ก็มีลุ้นกันแบบ 100%เต็ม แต่บุกไปเยือนถิ่นของเสี่ยนิวในนัดนี้ ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะใช่งานง่าย ล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับฟูลแฮมตันวันเดอร์เรอร์สมา 2-2 สะดุดหายไป 2 คะแนนแบบเจ็บปวด แม้ฟอร์มยังไม่นิ่งแต่ก็มีทิศทางที่น่าพอใจ จุดเด่นอยู่ที่เกมรุกที่ทำผลงานได้ดีน่าชื่นชม ในขณะที่อาร์เซนอลในนัดล่าสุด พวกเขาเปิดคลังแสงถล่มอัศวินดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 5-0 ยิงแบบไม่ต้องอุทธรณ์กันเลย โหดเหี้ยมอำมหิตสุดๆ ผลงานในภาพรวมถือว่าน่าพอใจ เจอทีมเล็กชนะได้เจอทีมใหญ่ก็ไม่แพ้ ทีมลุ้นแชมป์มันก็ต้องแกร่งประมาณนี้นี่แหละ Head to Head เจอกันมา 56 ครั้ง อาร์เซนอลก็ข่มยับแบบมิดลำกันไปเลย นิวคาสเซิลเอาชนะได้แค่ 11 ครั้ง เสมอกัน 11 ครั้งเท่ากัน และแพ้ให้อาร์เซนอลไป 34 นัด ถือว่าสถิติตึงจัดจริงๆสำหรับเจ้าปืนโต ปีนี้หวดกันไปแล้ว 2 ครั้ง ผลประกอบการก็เป็นอาร์เซนอลที่งานดีกว่า ล่าสุดในบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อาร์เซนอลก็บุกไปเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 2-0 ย้ำแค้นสุมไฟเข้าไปอีก งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่านิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเพื่อทำการแก้แค้นหรือว่าอาร์เซนอลจะเติมเชื้อไฟได้อีกหนึ่งเกม เรียงค่าสีตีความออกมาแล้วด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงนี้ก็ดูว่าสูสีกันอยู่พอๆกัน ชนะ 3 เสมอ 2 แค่สลับช่วงเวลาเท่านั้นที่ไม่เหมือนกันในส่วนนี้ และเป็นอาร์เซนอลที่เจองานหินงานโหดมากกว่าจากสถิติช่วงหลัง ถ้าเลือกถอดชิ้นงานและต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลดูจะจัดการกับทีมตึงได้ดีกว่านิวคาสเซิลมาเจอกันนัดนี้ มองว่าไม่ใช่งานง่ายด้วยกันทั้งคู่ แต่คิดว่าอาร์เซนอลดูน่าไว้ใจได้มากกว่า ถ้าไม่เสมอก็คงบุกมาชนะได้คาราชวังของเซนิวอย่างแน่นอน